สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับก็ยังอยู่กับซานี่ครับ SY 215C ครับ ไอหนุ่มจากแดนมังกรนะครับ ดูจากบั้นท้ายเขานี่เป็นเอกลักษณ์มากครับ รู้เลยว่า เป็นรถขุดจากเมืองจีนครับ ส่วนทรงนี่ ก็สมส่วนนะครับ สมส่วนดีครับ ทรงคล้ายๆโกเบโก้ครับ รุ่น 10 นะครับ รูปทรงเนาะ แต่ว่ารุ่น 10เนี่ยท้ายจะใหญ่แล้วครับ เหมือนกับเอารุ่น 10 กับรุ่น 8 มาผสมกันนะครับเนี่ยคันนี้ ใช้ปั๊มก็ปั๊มคาวาซากินะครับ งานนี้นี่เขาลงลุยคนเดียวเลยครับ สำหรับในโซนฝั่งนี้นะครับ ของแท้ครับเนี่ย โอ้ เครื่องยนต์น่าจะเป็นมิตซูนะครับ CM40 ครับ 4 สูบ ตอนนี้ก็ล้วงดินแข็งนะครับ เพื่อที่จะมาโปะทำ slope ครับด้านข้างนะครับ ก็มีไหลลงนะครับ หลังจากที่ ฝนตก นะครับ ฝนตกแล้วดินมันยุบครับ ก็ต้อง ดึงขึ้นใหม่ครับ ขาลุยครับเนี่ยไม่กลัวน้ำนะครับ ขาลุยเยอะครับในเขตภาคอีสานครับไม่กลัวน้ำครับเขาบอกว่ารถซื้อมาใช้นะครับ ลุยน้ำลุยโคลนครับ บางทีมนี่โอ้ไม่ต้องใช้รถดำเลยแล้ว นะครับ ก็ขึ้นแล้วครับ จมบั้นท้ายนะครับเขาเนี่ย เอา แดดออกแล้วครับ รถดำคงไม่ได้วิ่งครับวันนี้นะครับ เพราะว่าสภาพพื้นที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับ เป็นทีมของ10ล้อครับ ก็มีจอดซ่อม1คันนะครับ เนื่องจากว่า เฟืองกระจายครับ น่าจะเป็นเฟืองดอกจอกนี่แหละ แล้วก็ลูกปืนประมาณนี้นะครับ เพราะว่าไปเห็นเมื่อวานเฟืองบายสีก็ยังดีอยู่นะ นี่แหละครับ ถ้าปัญหาของรถเก่าครับอย่างแรกนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือใช้งานแบบหนักครับ เกินกำลังบ้าง แล้วก็ดิ้นแรงบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าวิ่งงานคุ้มค่าไม่เท่าไหร่อะถ้าวิ่งไม่คุ้มนี่โอ้ ซ่อมขาดทุนเลยนะครับ อ่ะ ผมลงคลิปไปเมื่อวานนะครับ ที่บอกว่าซ่อมน่าจะเห็นครับเพื่อนๆ เครื่องยนต์ก็เป็น ได้เป็น AO9C นะครับ ไม่ใช่ PO9C นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหนนะครับ เพราะว่ามันมี 2-3 generation ครับ ตัว100 295ก็มีนะครับ แล้วก็320ก็มีครับ PO9C Turbo ครับ เขาใส่มาในหัว อะไรไม่รู้นะครับ ดูฝั่งเดียว ถ้าไม่ F18 ก็ น่าจะเป็นFM 227ครับ หรือว่าเป็นซูโม่227ครับ แต่ว่าเครื่องยนต์เขาเนี่ยโอ้ เกินรุ่นครับ แล้วก็จะมีการดีดหัวขึ้นด้วยนะครับนะทำมาจัดเต็ม ก็จะมีล็อกกี้นางฟ้าด้วยครับผม เดี๋ยวเราไปดูครับ มีแต่รุ่นเก่าๆครับ มีล็อกกี้นะครับ มีล็อกกี้แล้วก็มี ฮีโน่สิงห์ไฮเทคนะครับ แล้วก็มีมิตซูบิชิด้วยครับ FN 527นะครับ สุดยอดครับ มีแต่รุ่นเก่าครับ สำหรับราชาบ่อดินยุคก่อนนะครับ ถ้าใหม่สุดนี่น่าจะเป็นสิงห์ไฮเทคแล้วผมว่านะครับ สิงห์ไฮเทค มา gen หลังสุดนะครับ ตอนนี้ก็เอาดินมาโปะข้างแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นดินที่แข็งที่สุดแล้วที่ออกมานะครับ อยู่ชั้นใต้ครับ ชั้นบนก็เป็นโคลนนะครับ ก็จะล้วงโคลนออกก่อนครับ นี่ครับถ้าขุดหน้าแล้งมันก็จะ ง่ายกว่านี้ครับ ถ้าขุดหน้าฝนก็ลำบากครับ ชมต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ให้มันครบ8 นาทีก่อนนะครับ นี่ครับล้วงมาดึง slope ครับ สุดๆครับ ต้องขึ้นมารีดบนอีก ถ้าไม่รีบเก็บเนี่ยมันก็จะ มีสิทธิ์ได้เก็บหลายรอบครับ เพราะว่าพายุมาครับ